คุณนิชิโนะเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวเกี่ยวกับตัวเขา ที่จะมารับงานที่ประเทศไทยเนี่ยหลายช่องทางหลายสื่อแล้วก็มีข้อมูลที่แตกต่างกันไปนะครับดังนั้นวันนี้เขาก็เลยขอโอกาสที่จะได้พูดนะครับว่าเขาได้เดินทางมาดูฟุตบอลไทยนะครับในช่วงสองวันที่ผ่านมาแล้วก็มาพบกับท่านนายกสมาคมรวมถึงมาพบปะกับผู้บริหารของสมาคมครั้งนี้เนี่ยเพื่อรับทราบว่ามีการข้อเสนอจริงๆนะครับก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเพียงข่าวเขาก็เลยขอเดินทางมาพบปะมาเจรจาแล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่เขาได้รับเงื่อนไขอย่างเป็นทางการนะครับแล้วเขาก็ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับสมาคมเช่นเดียวกันดังนั้นวันนี้ก็เป็นวันแรกที่ได้พบกันอย่างเป็นทางการแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนนะครับข้อมูลนะครับสมาคมก็ได้พูดคุยกับเขาถึงวิสัยทัศน์แล้วก็สิ่งที่เราอยากให้เขาทำ แล้วก็หน้าที่ของเขาซึ่งเขาก็รับทราบนะครับวันนี้ก็เป็นการแลกเปลี่ยนเงื่อนไขกันก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่หนึ่งแล้วกันเราควรเจรจาในในในวันที่มาเจอกันวันแรกแต่แน่นอนเขาก็คงต้องขอเวลาเนื่องจากอาจจะเร็วเกินไปที่จะรับข้อมูลอย่างเป็นทางการวันนี้นะครับแล้วก็ตัดสินใจภายในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าก็จะขอเวลาเพิ่มเติมที่เป็นข่าวหรือว่าเป็นสิ่งที่เรารับทราบว่าเขาต้องการอะไรแล้วเรามีศักยภาพแค่ไหนเนี่ยถ้ามันไม่แมทช์กันเขาก็คงไม่เดินทางมาถึงตรงนี้นะฮะต้องให้เห็นว่าการที่เขาเดินทางมาดูฟุตบอลไทยแล้วก็เข้ามาพบผู้บริหารเนี่ยก็เท่ากับว่าเขามีความสนใจมี confirm แต่ว่าเรื่องของรายละเอียดแล้วก็ข้อเสนอเนี่ยที่เป็นทางการแล้วก็มันลงเงื่อนไขค่อนข้างเยอะก็เขาขอเวลา
เอ่อเงื่อนไขที่เขาเสนอมาเนี่ยวันนี้ทางสมาคมของเราพอพอรับได้ไหม
เราก็ต้องทำการบ้านครับทั้งสองฝั่งก็ต้องทำการบ้าน
เห็นบอกว่าค่าเหนื่อยเขาแตะหลักเกือบร้อยล้านต่อปีจริงไหม
เรื่องค่าเหนื่อยก็คงไม่ไปพูดถึงตรงนั้นนะครับเพราะว่าเราคงไม่เคยเปิดเผยค่าเหนื่อยของโค้ช เราคงไม่เปิดโอกาสให้เขามาคุยแล้วก็เชิญเข้ามาเจรจาในวันนี้เราทำให้ดีที่สุด
ถึงตอนนี้
นอกจากนิชิโนะแล้วเนี่ยยังมีคนอื่นเป็นตัวสำรองไหมฮะ
แน่นอนครับคือต้องบอกว่าเราคงไม่สามารถจะไปฝากอะไรไว้กับคนคนเดียวในทุกๆครั้งได้เราก็ต้องเตรียมแต่ด้วยมารยาทเองเนี่ยเราก็พูดคุยเจรจาทีละคนนะครับจนถึงที่สุดแล้วเราก็ค่อยดำเนินเป็นคนต่อไป
เห็นว่าจะเดินทางกลับวันไหนครับนิชิโนะ
คืนนี้ครับ
อ๋อก็คือต้องต้องต้องจบดีลวันนี้ที่เขาจะสรุป
ก็ตอนนี้ตารางบินเนี่ยก็คือ คืนนี้หรืออาจจะเป็นพรุ่งนี้เขาจองไว้ทั้งสองแบบก็ต้องดูว่าช่วงเย็นเขามีคำตอบให้เราอย่างไร จริงแล้วคือก่อนที่เขาจะเดินทางกลับเราควรจะได้เพราะว่าหากมีอะไรก็ตามเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเราต้องทำอะไรต่อไปครับ